ก่อนมาวัดสายตาเตรียมตัวอย่างไรดี สี่ ขั้นตอนง่ายๆ มีอะไรบ้างก่อนที่จะมาฟังอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และสามารถติดตามได้ที่เพจแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบน Thailand นะคะ มาฟังกันเลย หนึ่ง เราควรจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าการนอนน้อยหรือพักผ่อนน้อย อาจส่งผลให้การวัดสายตาคลาดเคลื่อนได้ และที่สำคัญงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด สอง สุขภาพร่างกายต้องแข็งแรง ไม่มีไข้ไม่ป่วยอยู่ เพราะยาบางชนิดอาจส่งผลต่อค่าสายตาได้ สาม สำหรับใครที่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่ ควรถอดอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อที่กระจกตาจะได้คืนรูปอย่างสมบูรณ์ และท้ายที่สุดข้อสี่ ใครที่ใช้แว่นสายตาอยู่แล้ว ให้นำแว่นเดิมมาด้วย เพราะเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจเช็คค่าสายตาจากแว่นเดิม และค่าสายตาใหม่ว่าสอดคล้องกับการใช้งานของเราหรือไม่ ฉะนั้นรู้แบบนี้แล้วอย่าลืมนำสี่เทคนิคง่ายๆแบบนี้มาใช้ก่อนที่จะมาวัดสายตากันนะคะ ใครที่มีปัญหาด้านสายตาสามารถปรึกษาเอิญผู้เชี่ยวชาญที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบน